สวัสดีครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยนะครับกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมวันนี้เป็นคิวงานติดตั้งนะครับฟิล์มนิรภัยนะครับกันหินดีดกระจกของ Pano Flex นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของ Arctic นะครับ ตอนนี้เรากำลังวัดฟิล์มอยู่ฟิล์มเนี่ยได้รับการวัดมาจากทางโรงงานเรียบร้อยแล้วเป็นฟิล์มที่ไม่ต้องตัดนะครับเขารูปมาเป๊ะๆเลยนะฮะแต่ว่าตอนก่อนติดตั้งเนี่ยหนึ่งเลยต้องทำความสะอาดตัวฟิล์มก่อนนะครับแล้วก็วัดขนาดกระจกให้มันพอดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะต้องเหลือพอดีพอดีนะฮะก็อันนี้เรากำลัง วัดการติดตั้งอยู่เดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับติดตั้งก็รีดฟิล์มเข้าไปเลยตัวฟิล์ม Pano Flex จะมีคุณสมบัติในการกันหินดีดที่ค่อนข้างดีมีความหนาของตัวฟิล์มค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็กันร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับในส่วนของตัวฟิล์มนะฮะนี่ครับตัดมาพอดีสังเกตนะอันนี้เราไม่ได้ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับตัดมาพอดีเป๊ะเลยนะครับก็ จะ เข้ารูปสวยงามแล้วก็ปลอดภัยมากๆเหมาะสำหรับรถที่เป็น พาโนรามาอย่างนี้ panoramic อย่างนี้นะครับก็จะบอกเลยว่า ดีมากๆเลยใครสนใจติดต่อได้ครับใช้เวลาในการทำประมาณชั่วโมงหนึ่งนะโอเควันนี้มิกกี้เสียรถสวยลาไปก่อนสวัสดีครับ